รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อไปด้วยวิชาหัวใจกล้าแกร่ง บนโลกใบนี้ต้องสู้ด้วยลำแข้งด้วยศรัทธาที่แกร่งของครู ด้วยจิตอาสาทุ่มใจปอนปอนถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็สู้ ให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้คำว่าครูสู้ไม่เคยถอย ลำบากแค่ไหนครูก็ไม่เคยหวั่นแบ่งปันเพื่ออนาคต
ไม่ว่า ที่คุณน้ำเมื่อคืนทั้งคืนเดินทางมา
ค่ะ
บุกป่าฝ่าฟันด้วยสองมือกำหนด
แต่ก็หลับสบายใช่ไหม
อ๋อเรือหางยาวเราไปนั่งเรือ
จะ ว่าบนดอย
ไปโรงเรียนด้วยวิธีนี้ได้ไหมคะ
เหตุอันตรายมากมายแดน
เดี๋ยว ขึ้นไปกราบขอให้ที่แม่หน่อยมาช้ากว่านัด
สู้สุดใจเพื่อคน
เอา
เดี๋ยวเร็วแม่โดนบ่อยโดน
แล้วแปะบาชา
สร้างศิลปะด้วยสองมือน้อยๆให้คนด้อยโอกาสได้เรียน
บ่อยแล้วตายเองมั้ง เร็วเร็ว ท่านครับสวัสดีครับ
พอมีแรงที่จะไปตามลุงไปทั้งวันไหม
เต็มที่ครับคุณลุงครับ
ครูนักสร้างจะมุ่งไป
โอเคถ้างั้น จัดการเรื่องอาหารเช้า
ใช้หัวใจ
ได้ครับ
แล้วนี่ท่านผอ.ที่โรงเรียน
ปั้นคนให้เป็นคน
ท่านสวัสดีครับ
ประถมเป้าหมายที่เราจะไป
พ่อแม่พี่
ครับ
หากินอาหารเช้าเสร็จ
พร้อมอุทิศตน
ไปเลยวันนี้ลุยกันทั้งวัน
แต่ไม่หวังให้ใครเชิดชู
ได้ครับ
ด้วยจิตวิญญาณของครูสร้างคนเพื่อให้คนทุกคนได้เรียนรู้แสงเทียนนำทางเพื่อให้ศิษย์ของครูก้าวไปสู่จุดหมายดังฝัน
มีอะไรน่าสนใจที่พวกเราเคยมาแล้ว ปลาพวง หรือปลาหวดอีกชื่อหนึ่งนะ นี่เป็นผู้ปกครองพวกเรานะสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ นี่ผู้ใหญ่ ทำไมตัวเล็ก
ใช้หัวใจปั้นคนให้เป็น
นี่ผู้ใหญ่บ้าน
พ่อเพียงแม่เพียงและพร้อมอุทิศตน
ผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรครับ
แต่ไม่หวังให้ใครเชิดชู
ปรีดาผู้ใหญ่ชื่อเล่นมีไหม
ด้วยจิตวิญญาณของครูสร้างคน
ดานะ พี่ดาเขาจะ
เพื่อให้คนทุกคน
พาพวกเราไป
ได้เรียนรู
เขาบอกว่าป้ลาพวง
แสงเทียนนำทางเพื่อให้ศิษย์ของครูก้าวไปสู่จุดหมายดังฝัน
หรือว่าปลาหวด อร่อย อร่อยไหม เดี๋ยวเราจะไปดู ไปลูกนำไปนำเลย
เพราะทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อไปด้วยวิชาหัวใจกล้าแกร่ง
สนับสนุนโดยคุรุสภาสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา
บนโลกใบนี้ต้องสู้ด้วยลำแข้งด้วยศรัทธาที่แกร่งของครู
สำนักงานคณะกรรมการสกสค.
ด้วยจิตอาสาทุ่มใจปอนปอนถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็สู้
ไปพี่ดาวนำเลย
ให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้คำว่าครูสู้ไม่เคยถอย ลำบากแค่ไหนครูก็ไม่เคยหวั่น แบ่งปันเพื่ออนาคต บุกป่าฝ่าฟันด้วยสองมือกำหมดจะชนบทหรือว่าบนดอย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะนำพาท่านผู้ชมไปเพื่อพบกับ
เขตอันตรายภาคใต้แดนเสี่ยง สู้สุดใจเพื่อคนที่คอย
กิจกรรมที่หลากหลาย วันนี้เราจะไปพบกับพี่น้องเพื่อนครูของเราที่โรงเรียนบ้านทอนตรนแต่ตอนนี้ขอเรียกหาไวยาวัจกรก่อนแปะ
ครับคุณลุงครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห ลำบากไหม
ฮะ
ลำบากไหม
ไม่ลำบากแต่เหงื่อตกเต็มตัวเลย
นี่ขนาด บอยังมาได้เลย
เออ เขานั่งฮอมาผมปีนเขาขึ้นมา
เดี๋ยววันนี้เราจะให้ นักเรียน
ครับ
นำพาพวกเราไปที่โรงเรียน
ครับ
ไปพบกับกิจกรรมงดงามโดยมีนักเรียนของโรงเรียนบ้านทอนตรน นำมาให้เราได้พบกับสิ่งประหลาดมหัศจรรย์นั่นคือปลา พลวง หรือว่าปลาหวด แล้วแต่เขาจะเรียกกัน แต่ตัวโตเป็นปลาที่เขาพยายามอนุรักษ์ไว้อยู่ในน้ำตกกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเนี่ยแหละครับ
ขึ้นระวังนี่วังเดียวเลยมานะ
เขาเรียกปลาพลวงครับท่านผู้ชมแต่ชาวบ้านที่นี่เขาจะเรียกปลาหวด แต่เด็กๆนักเรียนนำพวกเรามาเพื่อที่จะให้มาเห็นว่าทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของเขาเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์มาก ใช่ไหมลูก ไปนำคุณลุงต่อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีจ้า
เป็นบรรยากาศของ หมู่บ้านพี่น้องมุสลิม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นู่นมัสยิด
อืม
แล้วถ้าหากว่ามองมุมด้านหลังลุงไปเนี่ยเราจะเห็นนมสาว ตั้งตระหง่านอยู่เห็นหรือยัง
อืม
ภูเขาครับ
ค่ะ
นี่คือผอ.ที่ นำพากิจกรรมเรื่องประชาธิปไตย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในระดับชาติด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
โดย
เอ๊ะ
เด็กๆเยาวชนซึ่งเป็นมุสลิมของเรานี่แหละ
ค่ะ แล้วประชาธิปไตยที่นี่ต่างกับที่อื่นโรงเรียนอื่นยังไงคะปกติจะเห็นประชาธิปไตยบนกระดานดำ
นั่นคือการเรียนรู้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนที่นี่เขามีประชาธิปไตย จากสภาพของท้องถิ่นแท้ๆนั่นหมายถึงว่าเป็นประชาธิปไตยจับได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปฏิบัติได้ใช่ไหมฮะท่านผอ.
ครับผม จริงๆแล้วที่นี่ต้องการให้นักเรียนนี้ได้มามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สอดแทรกตรงนี้ก็เพื่อปลูกฝังที่จะให้นักเรียนนี้ ได้มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบ แล้วก็เคารพในสิทธิหน้าที่และที่
ค่ะ
อืม
สำคัญก็คือต้องการที่จะปลูกฝังให้นักเรียนนี้ได้ เคารพรักและเทิดทูนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แนวทางที่ รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยกำหนดไว้12ประการเนี่ย
ครับ
ที่นี่
ครับ
เป็นหมดเลย
หวังใจไว้อย่างนั้นครับผม
ปฏิบัติแล้ว
โดยที่นักเรียนนี้เขาอาจจะไม่รู้
ครับ
แต่เราสอดแทรกเข้าไป
อืมค่ะ
อืม
นี่เป็น โดยวิถีปกติของเขา
ครับ
โรงเรียนไม่ได้บังคับ
อืม
แต่ทำจาก จิตภายในสำนึกภายใน
แรงจูงใจอะไรที่แบบทำให้น้องๆตัวน้อยๆนี่ช่วยกันใหญ่เลยอย่างที่เห็นนะ
นั่นสินั่นสิ
ค่ะ
ก็
นั่นสิเออ
สงสัยว่ามีแรงจูงใจ
แรกๆผมก็อาจจะมีกุศโลบาย
ค่ะ
ยกตัวอย่างว่าเรื่องกลุ่มสีสะอาดนะก็มีรางวัล มีธงสีนะครับธงสีที่หน้าเสาธงตรงนี้ที่หน้าเสาธงเนี่ยธงสีเนี่ยถ้าสีไหนสะอาดเนี่ยสีของเขาจะได้ขึ้นสู่ยอดเสา
อืมค่ะ
ก็อาจจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะพอสิ้นเดือนสิ้นภาคเรียนก็จะมี รางวัลที่จะมอบแก่เขา
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอไป ปฏิบัติไปเรื่อยเขาก็อาจจะเป็นติดเป็นนิสัย
ซึมซับ ค่ะค่ะ
อืม
อืม
บ่ออะไรลูก
ค่ะ
ใครเลี้ยง
ก็จะมีคณะกรรมการที่คุณครูค่ะจะตั้งไว้
อ๋อนี่ผู้รับผิดชอบ ไหนลองดูดิลูกลองดูดิลองดูดิ เลี้ยงแล้วโตแล้วเอาไปไหน
เอาไปทำโครงการอาหารกลางวันค่ะ
อาหารกลางวันถ้าเหลือ
ถ้าเหลือก็นำไปขายค่ะ
ขายแล้วเงินมาไปไหน
มาหมุนเวียนอยู่ในนี้ค่ะ
ให้น้าแปะ ให้น้าแปะก็ให้ลูก
ฮะ
ซื้อพันธุ์ปลาแล้วก็ซื้อพันธุ์ปลา
ให้น้าแปะให้ลุงให้น้าปอ ค่ารถ
ให้ไหม ให้ไหม
ให้ไหม
อ้าว อันนี้ต้นอะไรลูก อ๋อ มะปราง มีลูกไหม โอ้ อันนี้เห็ดอะไรลูกชื่อเห็ดอะไร เห็ดนางฟ้า นี่เริ่มเก็บกินได้ยัง อ๋อพอเก็บไปกินมันก็งอกใหม่ นี่โรงเพาะเห็ดเขา นี่ยังไม่เต็ม ต้องทำอีกไหม
แล้วเห็นนี่มี
เสร็จแล้วเอาไปทำอาหารกิน แล้วถ้าเหลือเอาไป ขายเอาตังมา มาหมุนเวียน เอาตังให้คุณครูบ้างไหม ฮะ ทำไมเสียง แย่จังเลย โอ้ my god ดูกุ้งเป็นตัวเลย โอ้โห นี่อะไร โอ้นี่ของหวาน
อันนี้ขนมอะไรสาคูอ๋อข้าวโพดบวชเหรอคะ
ของ สาคูข้าวโพด เด็กที่นี่กินอาหารอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน
ครูคือรากฐานสำคัญของสังคม ซึ่งมีบทบาทในการขับเคลื่อนการศึกษา พัฒนาเยาวชนให้มีคุณภาพ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติ องค์การยูเนสโกจึงประกาศให้วันที่ 5 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันครูโลก เพื่อระลึกถึงหน้าที่ที่สำคัญของครูทั่วโลก ในปีนี้คุรุสภาเป็นเจ้าภาพหลักจัดงานวันครูโลก โดยจะมีการประชุมทางวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการศึกษา ระหว่างกลุ่มประเทศอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ และประเทศติมอร์เลสเต และเชื่อมต่อไปยังเครือข่ายส่วนภูมิภาค เพื่อจัดประชุมวิชาการ และมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี แก่ผู้ที่ทุ่มเทให้กับความเป็นครูมาตลอดทั้งชีวิต 4-6 ตุลาคมนี้ ขอเชิญชวนข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้สนใจทุกท่านเข้าร่วมงานวันครูโลกโดยพร้อมเพรียงกัน
สนับสนุนโดยคุรุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการสกสค.
สภานักเรียนเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ สภานักเรียนทำให้สนุกสนาน สภานักเรียนทำให้ใจเบิกบาน สภานักเรียนสร้างงานและสามัคคี Morning, ladies and gentlemen. We are at community from Ban Ton School. Today we will present about activity. Let's see.
เรียนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน โรงเรียนบ้านทอนตรนมีนโยบายหลักที่จะจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีระเบียบวินัย จงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เลื่อมใสการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้ฝึกให้นักเรียนมีวินัย เป็นผู้ให้ ผู้รับ ผู้นำ และผู้ตามที่ดี
ค่ะสำหรับที่มาของสภานักเรียนนั้นได้มาจากการเลือกตั้งโดยมีลำดับขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ประชาสัมพันธ์ผู้รับสมัคร 2. ผู้รับสมัครหาเสียง 3.
เด็กที่เป็นกลุ่มก้อนเป็นโครงข่ายตรงกลางนี่ประมาณกี่คนฮะ
จำนวนนักเรียนตรงนี้ 15 คนครับ
ดูทั้งโรงเรียนเลยนะ15 คน
ไม่คือเฉพาะในส่วนของสภานักเรียนแต่มันจะมี นักเรียนกลุ่มย่อยๆของที่ห้องเรียนอีก มีอีกเพราะว่ามีคณะกรรมการห้องเรียน ก็ย่อยลงไปอีก
นี่ชาวบ้านที่นี่ต้องการว่า หลายๆคนมีการกระตุ้นว่าให้ผอ.นี่ครับผู้อำนวยการเนี่ย ส่งโรงเรียนเป็นโรงเรียนพระราชทาน นะครับตั้งเป้าไว้
ตั้งเป้าไปถึงโรงเรียนพระราชทาน
พระราชทานครับขนาดเล็กนะไม่ใช่ตัวโรงเรียนตอนต้นมันเป็นโรงเรียนที่ใหญ่
แต่ถ้าไปถึงโรงเรียนพระราชทานเนี่ยแสดงว่าต้องมีกระบวนการของชุมชนของสังคมของพี่น้องชาวบ้านเนี่ยต้องมาช่วย
ครับผมเพราะโรงเรียนแห่งนี้มีชาวบ้านที่ใช้บริการนี่3 หมู่บ้าน
ทำไมถึงตั้งเป้าว่าจะเป็นโรงเรียนพระราชทาน
คือถ้าเราพูดกันตามความเป็นจริงว่าถ้าเราตั้งเป้าอย่างนี้แล้วคือในหัวใจของเราเด็กทุกคนจะมีจิตอาสา
โรงเรียนบ้านทอนตรนได้ขับเคลื่อนไปด้วยกิจกรรมสภานักเรียน โดยมีนักเรียนเป็นผู้นำผู้ตามและผู้ปฏิบัติที่ดีค่ะ และสภานักเรียนได้เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 เข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมระดับภาคใต้ประจำปีการศึกษา 2557 นี้อีกด้วยค่ะ
ก็ที่นี่เป็นตัวอย่างแล้วก็โรงเรียนอื่นก็เป็นเกณฑ์ที่จะคือเป็นเอาที่นี่เป็นเกณฑ์ เป็นแนว
อย่างน้อยท่านประธานเครือข่ายก็เป็นกำลังใจให้อยู่ครับ
ดีใจมาเห็นสภาพนักเรียนที่ประสบความสำเร็จด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นะคะซึ่งถือว่ามันเป็นหลักการ ของโรงเรียนที่ควรจะเป็นณตอนนี้และก็อยู่ได้เพราะการมีส่วนร่วม
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมประชาธิปไตยในสถานศึกษาในโรงเรียนเนี่ย เป็นกิจกรรมที่ จะมี ทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
เกือบ 40,000 โรงเนี่ยจะมีว่าด้วยเรื่องของประชาธิปไตยในโรงเรียน เมื่อกี้เนี่ยเด็กๆของเรานำพาเอาแนวทางการปฏิบัติเรื่องกิจกรรมประชาธิปไตยของเขา
ครับ
ซึ้งไหม
ซึ่ง
ชัดไหม
เข้าถึงหัวใจเลยฮะ
ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไม่รู้ว่าเขาทำได้ตามที่เขาพูดหรือเปล่า
ครับ นั่นสิครับต้องลองดูรอดูด้วยฮะ
มีเงินอยู่ 20,000 ซึ่งทางท่านโต้ยหม่ำให้มา
ครับ
20,000 โรงเรียนเรามีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนา สนามกีฬา โรงเรียนเรามีส้วมพออยู่แล้ว เอ๊ะเราควรจะทำส้วมหรือว่าทำสนามกีฬา
สนามกีฬาครับ
นี่ว่าไงคะ นี่ว่าไงคะ โอเคมติเป็นเอกฉันท์ว่าควรทำสนามกีฬาแต่ผมในฐานะประธานผมเห็นว่าควรจะทำส้วม ทำทั้งสองอย่างเงินมันไม่พอ มีแนวทางยังไงในการที่จะทำให้เงินนี้พอได้ทั้งสนามกีฬาได้ทั้งส้วม แบ่งคนละครึ่ง ถ้าคิดว่าโรงเรียนนี้ เหมาะสมไหมในการที่เขาจะได้รับรางวัล
ผมไม่ได้มองถึงเรื่องของรางวัลมองเรื่องของเด็กเขาได้จริงและเขาทำจริง
สิ่งสำคัญมันอยู่ตรงนี้
ครับ
มันอยู่ตรงที่ว่า สิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาจากสถานศึกษาโดยฝีมือของครูของเราทั้งหลาย
ครับ
แล้วเขาแปลมาเป็นการปฏิบัติทำเพราะมีการบังคับหรือเปล่าเขาตอบว่า
ใช่ ไม่ครับ
จิตอาสา
จิตอาสาโอ้
โอ้โห ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการครูสร้างคนคนสร้างโลก ได้นำเอามิติใหม่ที่อยู่ในซอกลี้ลับของจังหวัดพัทลุงภาคใต้ของประเทศไทย เป็นกระบวนการในการจัดการศึกษา ที่มีพี่น้องมุสลิม 100% เด็กและเยาวชนของที่นี่ก็เป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นความรักของคุณครู และมาตรฐานทางวิชาชีพของเรา ได้ร่วมกันสร้างเด็กร่วมกับชุมชนในการพัฒนาเด็ก
การเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงคือ การปลูกจิตสำนึกที่ดี ที่น้องๆได้เรียนคือมีจิตอาสาที่ดีอันนั้นคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะมีประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ
มีความรู้สึกว่าภูมิใจและก็ดีใจ ในฐานะที่เราก็ คือครูคนหนึ่งที่เห็นเพื่อนครูของเราเนี่ยมีความตั้งใจมีความพยายามในการที่จะสรรสร้างสิ่งดีงามให้กับเด็กๆ
อยากให้ภาพ กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนบ้านทอนตนเนี่ยครับ ได้เผยแพร่ไปทั่วประเทศเพื่อได้เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนต่างๆได้นำไปใช้ เพื่อคืนกำไรสู่สังคมครับ
มีเสื้อจากทางรายการค่ะมอบให้เป็นที่ระลึก
เสื้อนะครับของรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกมอบให้กับพี่น้องเพื่อนครูของเราแล้วก็ป้ายประกาศเป็นการประกาศเกียรติในนามของรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกช่อง
ค่ะ
9 อสมทนะครับ รายการของเราก็นำความสุขสาระและทุกสิ่งทุกอย่างในพื้นที่อันห่างไกลมาให้ท่านผู้ชมได้รู้และเห็นเป็นสักขีพยานร่วมกับเรา พบกับรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกใหม่ในสัปดาห์หน้าวันพุธเวลา บ่ายโมงครึ่ง ช่อง 9 อสมทเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ